ชอบแนวนั้นมาลองดูเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกเหมือนกันไหมนะแต่ว่าประโคมความหอมของดอกไม้เข้ามาทุกคนเหมือนคุณเอาดอกไม้ประมาณพันชนิดใส่ไว้ในนี้คือเขาซับซ้อนทุกกลิ่นจริงๆกับแบรนด์เนี้ยกลิ่นนี้เขาแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่วงต้นยุค เก้าสิบ นะครับคลิปนี้ฉันมีความสุขในการทำมากจริงๆไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงเลยอะเพราะว่าดีใจมาก คลิปนี้นะครับว่าจะพาทุกคนมารีวิวเทียนหอมสัญชาติสวีเดนที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับถ้าใครเป็นสายเครื่องหอมและแบรนด์ที่ตั้งอยู่ตรงด้านหน้าเราแล้วนั้นนั่นก็คือแบรนด์ Amoln จริงๆแล้วเนี่ย Amoln นะครับบอสเคยทำคลิปรีวิวไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบอสมีโอกาสได้ดมของจริงแค่กลิ่นเดียวนะครับส่วนกลิ่นอื่นๆเนี่ยใช้วิธีการมโนเอาจากโน้ตเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องแล้วทุกคนเพราะว่าเราจะได้ดมของจริงกันทั้งหมดเลย Amoln นะครับเขาเป็นแบรนด์เครื่องหอมที่ก่อตั้งขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะครับแต่ว่ามีคนไทยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่คนไทยหลายๆคนนะครับสนใจในแบรนด์นี้นะครับบอสเองก็เช่นกันซึ่งคำว่า moln ในภาษาสวีดิชนะครับแปลว่าก้อนเมฆเขาจึงใช้ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า monochromatic matte blue candles หรือเทียนหอมสีฟ้าซึ่งเป็น signature ของทางแบรนด์นะครับเขาไม่ได้ใช้สี matte blue เนี่ยเป็นแค่แก้วกับกล่องเท่านั้นนะทุกคนแต่ว่าเนื้อเทียนของเขาเนี่ยก็เป็นสี matte blue ด้วยแว็กซ์ที่เขาใช้นะครับจะเป็นไขธรรมชาติคุณภาพสูงนะครับแล้วก็เป็น plant-based ด้วยซึ่งเก็บเกี่ยวจากทางตอนใต้ของสวีเดนรวมถึงไส้เทียนเองเนี่ยก็เป็นมิตรต่อระบบนิเวศเพราะแบรนด์นี้นะครับเขาชูเรื่องการเป็น sustainability product นะครับหรือว่าถ้าให้แปลเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่จะไม่ทิ้งขยะเสียเพิ่มให้กับโลกอย่างที่ทุกคนเห็นตรงด้านหน้าบอสนะครับตอนนี้ทางแบรนด์เขามี สิบ กลิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันเนาะสำหรับกลิ่นแรกนะครับคือกลิ่นที่ชื่อว่า หนึ่งเก้าสี่ห้า คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าจดหมายรักจากลูกสาวผู้กตัญญูที่ส่งให้พ่อผู้น่ารักของเธอกลิ่นที่เก็บภาพความสุขจากการผสมผสานของสมุนไพรสดความเย้ายวนจากอิตาเลียนเบอร์กามอต Oriental Rose Orange Blossom Wild Jasmine และปิดท้ายด้วย undertone อันอบอุ่นของ sandalwood และ cedarwood กลิ่นนี้แรกดมเลยอ่ะบอสจะได้กลิ่นของส้มค่อนข้างชัดนะครับจะมีความเป็น fruity ที่นำชัดเจนแล้วได้ tint ของความเป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ให้ความ herbal ขนาดนั้นนะทุกคนกลิ่นโดยรวมเนี่ยจะเป็น fruity นำซะมากกว่ากลิ่นเขาจะเป็น feel เหมือนแบบทำอาหารช่วงเช้าอยู่ในครัวแล้วได้กลิ่นน้ำผลไม้กลิ่นของแจมกลิ่นของ ความเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็น fruity โทนหนึ่งที่บอสรู้สึกว่าเฮ้ยบอสโอเคเลยอะเพราะว่ากลิ่นเนี้ยบอสเคยใช้จนหมดแก้วไปแล้วทุกคนหอมมากนะครับไม่ได้เป็น fruity หวานๆหรือว่า fruity ขนมที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเนาะอันนี้จะเป็น fruity ที่ซับซ้อน ได้กลิ่นส้มนำชัดนะครับแต่ว่าเป็นส้มในโทนที่มีความเปรี้ยวจากผลไม้อื่นๆมาผสมแล้วกันเนาะสำหรับ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับหอมมากเลยอะกลิ่นต่อมานะครับทุกคนคือกลิ่นบอร์คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากลิ่นที่ชวนให้นึกถึงการเดินทางในจินตนาการของป่าที่เหมือนดั่งเทพนิยายให้คุณลุ่มหลงและเติมเต็มประสาทสัมผัสของคุณด้วยกลิ่นไม้สนสวีดิชเก่า fir needles ยางไม้ที่เก็บได้จากป่าแถบชายฝั่งของสวีเดน sandalwood cinnamon และสมุนไพรที่ไปกันคนละทิศคนละทางเฮ้ยหอมมากเลยอ่ะเป็นกลิ่นเหมือนเออกลิ่นป่าจริงๆอะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นโทน woody หรือว่าเป็นป่าไม้แบบนั้นนะคือเขาจะมีความเป็น Woody Earthy นะครับแล้ว tint ความสะอาดสะอาดเข้าไปอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับ soap นะทุกคนกลิ่นมีความซับซ้อนบอสคิดว่าความสะอาดที่ได้เนี่ยน่าจะมาจากความ citrus จากส้มบางๆเป็น wood ที่นี่ฉันแบบนั่งแบบพินิจพิเคราะห์มากเลยนะเพราะว่ากลิ่นซับซ้อนจริงอืม เป็น wood ที่มีความสะอาดสดชื่นแล้วได้ tint ของความ fruity citrus บางๆแล้วกันเนาะเป็นกลิ่นแบบ เออป่าจริงๆอะบาร์นะครับหอมมากกลิ่นต่อมาดีกว่านะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า Berry Bomb คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าการเฉลิมฉลองคริสต์มายันที่ซึ่งผลราสเบอร์รี่สุกโอบรับความน่าอัศจรรย์ของดอก peonies tuberose และ Nordic Woods bomb จริงๆทุกคนเบอร์รี่มากนะครับแต่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ในโทนที่แบบมีความ balsamic ที่ปลายหน่อยๆนะครับจะเป็นเหมือนเบอร์รี่หลายๆชนิดรวมกันแล้วมีความหมักๆให้ tint floral บางๆนะครับเป็นกลิ่นเบอร์รี่ที่เอาจริงๆก็คือเราดมมาทุกกลิ่นแล้วแหละก่อนที่จะทำรีวิวเนาะเราบอกคร่าวๆเลยว่าเขาจะมีความซับซ้อนที่ให้ความรู้สึกตามชื่อกลิ่นที่เขาตั้งนะครับตามคอนเซปต์ตามเรื่องราวต่างๆเนี่ยแต่ว่าตัวกลิ่นเองเนี่ยจะไม่ใช่แบบ ดมแล้วจะเข้าใจได้ง่ายขนาดนั้นนะเออจะมีความซับซ้อนที่น่าสนใจมากๆหอม <laughs> ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรจริงๆเป็นเบอร์รี่ที่ปกติบอสก็ไม่ได้ชอบกลิ่นในโทน fruity เบอร์รี่ขนาดนั้นนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะไม่ใช่เบอร์รี่แบบที่คุณจะนึกถึงได้อะเออต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับจะไม่ใช่แบบน้ำผลไม้ที่เป็นพวกแบบเบอร์รี่ต่างๆอันนี้จะเป็นความซับซ้อนของเบอร์รี่ fruity แล้วก็ floral อะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Berry Bomb นะครับไปกันต่อเลยฮะทุกคนสำหรับกลิ่นต่อมานะครับคือกลิ่น Shadow คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าแก่นแท้และศิลปะการชงชาแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นเตรียมตัวสำหรับการพักแรมและริมรสชาเขียวสัมผัสกลิ่น Japanese Neri ดอกไม้แห่งโอกินาวาและ guaiac wood กลิ่นนี้แว็บแรกที่ดมเลยจะเป็นความ Oriental นะครับซึ่งน่าจะตามคอนเซปต์ของกลิ่นที่เขาให้มาแต่ว่าส่วนตัวบอสเนี่ยไม่ได้กลิ่นของชาเขียวชัดขนาดนั้นนะครับแต่พออ่านคอนเซปต์เขาว่า remind ถึงบรรยากาศแบบนั้นจริงๆอะบรรยากาศแบบญี่ปุ่นความสงบมันจะเป็นความแบบ feel ใบชาสดที่ผสมโน้ตต่างๆแล้วปลายเนี่ยจะมีความ floral ที่ค่อนข้างสะอาด กลิ่นค่อนข้างแบบพักผ่อนเลยทุกคนถ้าใครต้องการความพักผ่อนแบบว่ากลิ่นนี้เหมาะสบายสงบแล้วจบด้วยความสดชื่นอ่าสำหรับ Shadow นะครับลองไปลองกันดูคลิปนี้ฉันมีความสุขในการทำมากจริงๆนะครับกลิ่นต่อมานะครับครึ่งทางแล้วนะครับคือกลิ่นที่ชื่อว่าซิซูบุเก้คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าช่อดอกไม้ที่แสดงความเคารพต่อเพื่อนบ้านชาวนอร์ดิกของเรากลิ่นอันพลิ้วไหวของ Lily of the Valley แกว่งไกวไปตามสายลมที่สดชื่นมาพร้อมกับหญ้าฝรั่น Wild Hyacinth Moss และ Green Leaf กลิ่นนี้เนี่ยคือกลิ่นที่บอสเคยทำคลิปไปเมื่อสองปีที่แล้วเนาะเพราะว่าเราซื้อมานะครับแล้วตอนที่เลือกเนี่ยบอสจำได้ว่าบอสเลือกจากความที่โอเคหนึ่งคือคำอธิบายแล้วสองเนี่ยโน้ตเขาเยอะจริงๆนะครับหอมมากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าฉันชอบมากจริงๆนะครับเป็นกลิ่นของแบบ Floral ที่ถูกประโคมความหอมของดอกไม้เข้ามาทุกคนเหมือนคุณเอาดอกไม้ประมาณพันชนิดใส่ไว้ในนี้อะเออไม่ได้เวอร์นะหอมจริง ได้กลิ่น lily valley ชัดนะครับ แต่ว่าจะเป็นความหอมฉ่ำของดอกไม้หลาย ๆ ชนิด แล้วปลายเนี่ยเหมือนเขาใส่ wood เข้ามาเพื่อทำให้กลิ่นมันมีความกลมกล่อมมากขึ้น มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ซึ่ง success มากนะฮะหอมมากจริงอันนี้ ไม่ได้รู้สึกมัสนะครับแม้ว่าเขาจะใส่มัสเข้ามาเนี่ยแต่บอสรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยทำให้กลิ่นมันก็มีความเป็น floral ที่เข้มข้นและชัดเจนมากขึ้นมากกว่าเนาะสำหรับซิซูบุเก้นะครับใครแบบหาของขวัญแต่งงานให้เจ้าสาวให้เพื่อนเนี่ยก็กลิ่นนี้เหมาะมากจริงๆนะฮะไปกันต่อนะครับทุกคนกลิ่นนี้นะครับชื่อกลิ่นว่า Cassette คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ายังจำ mixtape อันแรกที่คุณบันทึกจากสถานีวิทยุได้อยู่ไหมจำความยากในการใส่เพลงที่คุณชื่นชอบเข้าไว้ด้วยกันได้หรือเปล่า แล้วยังจำการกรอเทปด้วยมือได้ใช่ไหม ความซับซ้อนในกลิ่นอันอบอุ่นแสนสบายของ Cassette ขับเคลื่อนด้วยกลิ่นใบไม้สีเขียวสด ผสมเข้ากันกับ Greek Figs Patchouli Icelandic Woods Water Jasmine Galbanum และ Tibetan Rose นำไปสู่ความอบอุ่นที่ห่อหุ้มกลิ่นอายของจิตวิญญาณอิสระอันคุ้นเคย กลิ่นนี้เขาแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่วงต้นยุค เก้าสิบ นะครับ กลิ่นนี้แว็บแรกเลยคือจะมีความ powdery ที่ออกเหมือนแป้งหอมวินเทจนะทุกคน ได้กลิ่นของกุหลาบชัดนะ แต่ว่าจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบ เฮ้ย ฉันคือกุหลาบ ซับซ้อน floral นะครับ ปลายจะมีความมัสแต่โดยรวมของบอสเนี่ยรู้สึกว่าเป็น powdery นะครับ กลิ่นแบบเออแป้งหอมเลยอะถ้าใครแบบชอบแนวนั้นมาลองดูเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกเหมือนกันไหมนะ แต่ว่าเขา Amazing มากเหมือนกันนะ ที่ทำกลิ่นให้ remind ถึงคอนเซปต์เขาได้อะอืม Powdery Floral Musky นะครับสำหรับบอสเนาะ Cassette กลิ่นต่อมานะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า Blues Way คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับ น่ารักมากเลยอะ Feeling blues อยู่หรอ Blues ที่ดีควรเก็บไว้สำหรับแนวดนตรีเท่านั้น Blues Way ขจัดความรู้สึกอันเร่าร้อนเหล่านั้นออกไป ด้วยการยกระดับกลิ่นที่ผสมผสาน แทนที่ความหม่นหมองด้วยพลังบวก กลิ่นสดชื่นอันซับซ้อนและความรู้สึกดีๆ ที่จะถูกสรรสร้าง โดยกลิ่นซึ่งผ่านการปรุงด้วยมือของ Danish Tomato Leaf Italian Verbena Artemisia Blackcurrant Rhubarb Moss และต้นมะเดื่อ กลิ่นนี้ส่วนตัว cold toe จะค่อนข้างบางกว่ากลิ่นที่ดมมานะครับ แต่ว่าจะได้กลิ่นของ fig tree นำชัดเนาะ จะเป็น feel ของ Green Floral Fruity ทุกคนจะมีความ veggie อ่อนๆ จะเป็นความหอมสดชื่นของพืชผลที่ให้ความรู้สึก หอมสบาย ธรรมชาติ อืม หอมดีนะ Blues Way สมชื่อเลยนะครับ ลองดู กลิ่นต่อมานะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า Copenhagen คำอธิบายของกลิ่นเนี่ยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าการผสมผสานวัฒนธรรมย่อยของหนุ่มสาว ที่ไม่ต้องใช้ความพยายามในโคเปนเฮเกนมีอิทธิพลต่อการผจญภัยอันหอมกรุ่นของโคเปนฮาฟสถานที่ซึ่งการล้มล้างคำมั่นสัญญา มาพร้อมความมีชีวิตชีวาของการแสดงออกที่หลากหลาย การใช้ชีวิตบนท้องถนนที่หลากหลายของเมือง สะท้อนผ่านกลิ่นซึ่งไม่น่าจะไปด้วยกันได้อย่าง Grapefruit Sage Black Pepper Honey May Rose Java Vetiver White Musk และขี้ผึ้งต่างช่วยกันกระตุ้นความสดชื่น โอ้กลิ่นนี้แว็บแรกบอสจะได้กลิ่นของน้ำผึ้งนำนะครับ มีความหวานฉ่ำแต่ไม่ได้หวานขนม จะเป็นน้ำผึ้งใน feel ที่เขาใส่ความ floral แทรกเข้าไปทุกคน กลิ่นค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ตัว fruity ของเกรปฟรุตที่น่าจะให้โทน citrus ด้วยเนี่ย ไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นใน cold toe เนาะแต่ว่าโดยรวมอาจจะได้กลิ่นของความฉ่ำสดชื่น จากน้ำผึ้งและดอกไม้ประมาณนี้เนาะสำหรับ โคเปนฮาฟนะ มีความซับซ้อนดีทุกคนกลิ่นอะคือเขาซับซ้อนทุกกลิ่นจริงๆกับแบรนด์เนี้ยอืมหอมดีนะครับโคเปนฮาฟกลิ่นที่ เก้า แล้วนะครับทุกคนคือกลิ่นที่ชื่อว่า Museed คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าการปรากฏตัวของความไม่แยแส และกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงในการชำเลืองมองครั้งแรก พิพิธภัณฑ์ศิลปะสแกนดิเนเวียนสมัยใหม่ ได้กระตุ้นผ่านสายตาและสมองทำงานร่วมกันอย่างรอบคอบในการแสดงผลงานศิลปะ และองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม Museed แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน และความเข้าใจอันลึกซึ้งผ่าน Grapefruit Saffron และ Juniper Base ใน top note ขณะที่เพิ่มกลิ่นของหนังและ Violet เข้าไป แล้วตัดกับกลิ่นของ Raspberries Vetiver และ Cashmere Woods ที่นำเสนอในฐานะผลงานศิลปะ แวบแรกที่ดมเนี่ยได้กลิ่นของ top note ค่อนข้างชัดนะครับเกรปฟรุตที่มีความ citrus tint fruity อ่อนๆแล้วผสมกับความ spice จาก saffron เข้าไป ปลายกลิ่นอะบอสถึงได้ความหอมเปรี้ยว อมหวานนิดๆของราสเบอร์รี่นะครับกลิ่นค่อนข้างซับซ้อนดี แล้วก็ภาพรวมของกลิ่นทั้งหมดพอทุกโน้ตรวมกันแล้วว่า มันกลายเป็นว่ามีความขลังแต่ไม่ถึงกับศักดิ์สิทธิ์เขาทำคอนเซปต์ดีมากจริงๆอ่ะเออกลิ่น Museed นะครับถ้าจะให้บอกเป็นโทนเนี่ยสำหรับบอสเองบอสรู้สึกว่าจะเป็น fruity citrus spice เนาะสำหรับกลิ่นนี้ เราเดินทางมาถึงกลิ่นสุดท้ายแล้วหรือนี่ไม่อยากหยุดทำเลยเพราะว่า มีความสุขมากนะครับ กับกลิ่นที่ชื่อว่า Sleepless คำอธิบายของกลิ่นนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่า ถวายบังคมให้แก่ลาเวนเดอร์ ราชินีแห่งการผ่อนคลาย Sleepless พาเข้าสู่การเติมเต็มความสดชื่น พร้อมกันกับการนำเสนอการพักผ่อนอันสูงสุด จากวันอันแสนวุ่นวาย และค่ำคืนที่คุณนอนไม่หลับ กลิ่นที่มาพร้อมดอกลาเวนเดอร์จากหมู่เกาะแคนารีท่ามกลางขุมพลังแห่งความผ่อนคลายของยูคาลิปตัส Rifle Pears Bergamot Sage Italian Rose Patchouli Tonka Beans และ Amber ดมแล้วลาเวนเดอร์นำชัดนะครับ แต่จะเป็น feel ของความ aromatic ที่ให้ความ floral และ tint musk อ่อนๆนะทุกคน เป็นลาเวนเดอร์ในโทนที่ซับซ้อนโน้ตอื่นๆเนี่ยเหมือนผสมเข้ามาเพื่อเจือความลาเวนเดอร์ให้มันมีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นำชัดอยู่ใน cold toe เนาะตอนจุดแล้วว่าบอสคิดว่าโน้ตอื่นๆ น่าจะกระจายตัวออกมาได้มากขึ้นนะครับหอมเลยอ่ะอันเนี้ยไม่อธิบายเยอะเพราะว่าเป็นกลิ่นสำหรับการนอนหลับจริงๆอ่ะถ้าใครแบบเออพักผ่อนน้อยนะครับหรืออยากจะได้วันที่แบบ relax ผ่อนคลายสบายๆกลิ่นนี้เหมาะแน่ๆนะครับสำหรับ Sleepless นะครับใครชอบลาเวนเดอร์จัดเลยนะจ๊ะหอมมาก และทั้งหมดนี้ก็คือเทียนหอมทั้ง สิบ กลิ่นจาก Amoln นะครับคลิปนี้ฉันมีความสุขมากจริงๆสำหรับกลิ่นที่บอสชอบที่สุดนะครับกลิ่นแรกคือ ซิซูบุเก้นะครับ ฉันจะปฏิเสธความเอาช่อดอกไม้มาฟาดจมูกแบบนี้ได้ยังไงเธอ หอมมากจริงนะครับ เป็นกลิ่น floral ที่บอสชอบจริงๆนะสำหรับซิซูบุเก้นะครับ ก็เลยเลือกเป็นกลิ่นแรก กลิ่นต่อมานะครับที่ชอบนะฮะคือกลิ่น Berry Bomb ถ้าเป็นคนที่ดูบอสรีวิวตั้งแต่แรกๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยคุณบอสชอบกลิ่นแนว Woody Floral ไม่ใช่หรอ จริงๆ ปกติบอสก็จะชอบแนวแนวนั้นนะครับ Woody Floral Leathery Animalistic ต่างๆ แต่ว่าเวลาบอสเจอแบรนด์ที่เขาทำโทนกลิ่นที่เราอาจจะไม่ได้ชอบเป็นหลักหรือว่าชอบเป็นปกติเนี่ยแล้วทำออกมาได้จนเรารู้สึกว้าวอะเราก็จะเลือกอันนั้นเนาะซึ่ง Berry Bomb เนี่ยปกติแล้ว fruity เนี่ยบอสจะค่อนข้างเฉยๆมากไม่ค่อยชอบเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเออเราไม่ชอบกลิ่นผลไม้ขนาดนั้นนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเบอร์รี่ในโทนที่แปลกสำหรับเราอะเออมีความซับซ้อนหอมนะครับแล้วก็มันไม่ได้สดชื่นหรอกทุกคน แต่ว่ามันจะให้ความกระปรี้กระเปร่าหอมดีอะ Berry Bomb นะครับถ้าใครชอบเบอร์รี่รักแน่ๆแต่ว่าเราเองเนี่ยขนาดไม่ได้ชอบ fruity ขนาดนั้นนะกลิ่นนี้ยังตกฉันได้เลยเธอ และกลิ่นสุดท้ายที่ชอบที่สุดนะครับคือกลิ่น Museed คือกลิ่นนี้เนี่ยด้วยความที่คอนเซปต์เขาเป็น museum นะครับแล้วกลิ่นเองเนี่ยก็ทำออกมาได้มีความซับซ้อนสุขุม แล้วมีมนต์ขลังบอสก็เลยแบบเฮ้ยหอมมากอ่ะเป็นกลิ่นในโน้ตต่างๆ ที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้นำมาทำไหม <laughs> เออแต่เอาเป็นว่าฉันชอบแล้วกันนะ Museed นะครับไปลองตามกันได้สำหรับราคาเทียนหอมขนาด สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับจะอยู่ที่เล่มละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วตอนนี้นะครับทางแบรนด์เขามีฝาขายด้วยเป็น Metal Candlelit นะครับวัสดุเป็นโลหะสีดำสวยมีน้ำหนักดูดีมากๆนะครับราคาจะอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ช่องทางการสั่งซื้อตอนนี้ Amoln เนี่ยเขามี Official Contributor แล้วนะครับนั่นก็คือ Nose Republic จริงๆแล้วเนี่ยเขาวางไว้หลายที่มากๆในกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดบอสไม่แน่ใจ ขอบอกเป็นช่องทางการติดต่อหลักแล้วกันนะครับก็คือ Instagram at amoln underscore th นะครับเข้าไปเนี่ยตรง bio เนี่ยก็จะมีลิงก์ไลน์นะครับคุณก็เข้าไปในไลน์แล้วก็สั่งซื้อทางนั้นก็ได้ หรือจะเข้าไปดูที่ร้านโน้ตสุขุมวิท สี่สิบเก้า นะครับไม่ก็ลองถามทางแบรนด์ดูว่าเขามีวางไว้ที่ไหนบ้างจะได้ลองตามไปดมของจริงกันดูเนาะอันนี้ก็ขอบอกเป็น trick ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้งานจริงเนาะด้วยความที่แก้วเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเซรามิกเคลือบนะครับทำให้มันง่ายต่อการจับตัวของเขม่าดังนั้นเวลาใช้เนี่ยบอสแนะนำว่าให้ใช้ตาม basic step ของการใช้เทียนหอมเลย ก็คือก่อนใช้ทุกครั้งเนี่ยให้ trim wick นะครับแล้วเวลาจุดใช้งานเนี่ยก็ระวังอย่าให้โดนลมนะครับมันจะไม่เกิดเขม่าอย่างอันเนี้ยบอสใช้เองทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับอันเนี้ยบอสจุดแบบตามขั้นตอนการใช้เทียนแบบดีมากๆนะครับมันก็เลยแทบจะไม่มีเขม่าเลยเห็นไหมมันคือเสน่ห์ของการใช้เทียนหอมทุกคนเราต้องละเมียดกับเขานิดนึงนะครับแล้วเราจะได้แก้วสวยๆมาใช้งานต่อ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บอสคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับหรือว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ไปดมของจริงเนี่ยจะได้ใช้ประกอบการพิจารณาในการซื้อเนาะถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกนะครับก็ฝาก subscribe like share follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบาย